รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
ดูอาให้ห่างไกลจากโรคร้าย اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيئ الأسقام. โอ้อัลลอฮ์ แท้จริงฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ ให้พ้นจากโรคด่างขาว ความวิกลจริต โรคเรื้อน และจากความเจ็บป่วยที่เลวร้ายทั้งหลาย อามีน
หน่วยที่ 15 ฤดูหรรษา วันนี้พี่หมีจะพาเด็กๆ ไปเที่ยวในฤดูกาลต่างๆ ค่ะ ว่าแต่เอ๊ะ ในประเทศไทยเรามีกี่ฤดูคะ มีสามฤดูค่ะ คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ ฤดูร้อน อากาศจะร้อน แห้งแล้ง และอบอ้าว ในฤดูร้อน คนนิยมเล่นว่าว ไปเที่ยวทะเล ในฤดูร้อน ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบาง ระบายอากาศได้ดี สวมใส่สบาย เครื่องแต่งกายที่จำเป็นต้องใช้ เช่น ร่ม หมวก แว่นตากันแดด ฤดูฝน ฝนตกบ่อยๆ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ตอนออกนอกบ้านเวลาฝนตก เด็กๆ จะต้องกางร่ม และสวมเสื้อกางฝน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเปียก ในต้นฤดูฝน ชาวนาเริ่มทำนา พอถึงปลายฤดูฝน ต้นข้าวในนามีรวงข้าวเหลืองอร่าม ชาวนาช่วยกันเกี่ยวข้าวในนา ฤดูหนาว มีลมพัดมาจากทิศเหนือ ทำให้อากาศเย็น เด็กๆ ควรใส่เสื้อผ้าหนาๆ ถ้าอากาศหนาวเย็นมาก ควรใส่เสื้อกันหนาวทับ หรืออาจจะใส่เครื่องแต่งกายอย่างอื่น เช่น ผ้าพันคอ ถุงมือ ถุงเท้า จะช่วยให้ร่างกายเด็กๆ อบอุ่นขึ้นนะคะ
Muhammad in your dream.